สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาช่วยเคลียร์ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอกเล็ก อกแบน อกไข่ดาว หน้าอกหย่อนคล้อยไม่แต่งตึง หรือว่าจะเป็นรอยแตกลายทำหน้าอกมาแต่ว่าหน้าอกเป็นบล็อก เนื้อนมน้อยทำยังไงดี วันนี้เรามีทางออกให้ค่ะทาดานี่เลยค่ะกันจีเบสครีมนะคะ เป็นครีมทาบำรุงทรวงอกนะคะ มาพร้อมกับ packaging น่ารักแบบชนะเลิศไปเลยค่ะ นี่นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะเนื้อครีมของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขนุนจะบีบให้ดูนะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยนะคะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ล้ำลึกกว่า เห็นผลได้ชัดเจน ที่สำคัญนะคะ ครีมตัวนี้เนี่ยนะคะ มีสารสกัดของสมุนไพรนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อนะคะ ไขมันให้กับบริเวณทรวงอกของเราอีกด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะ ยังช่วยลดรอยแตกลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือว่าหน้าท้องก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ยิ่งสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับตัวขนุนเองนะคะที่มีปัญหานะคะ หน้าอกนะคะทำมาแล้วมันก็เป็นบล็อกๆนะคะ เพราะว่าเนื้อน้องนมน้อยนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็หมดปัญหานั้นไปแล้วนะคะ เพราะว่าขนุนได้ลองใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ก็เห็นผลชัดเจนมากว่ามันฟูขึ้นมาแล้วมันก็กระชับขึ้นอีกด้วยนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่ซื้อไปแล้วเนี่ยมั่นใจเลยนะคะ ว่าถ้าทำตามวิธีข้างกล่องเนี่ยนะคะ เห็นผลอย่างแน่นอนค่ะ ราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากทุกคนใครยังไม่มีนี่ถือว่าพลาดมาก